สวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาปลดล็อกรหัสตัว OPPO กันนะครับ รุ่นนี้เป็น OPPO อะไรเดี๋ยวเช็คโมเดลก่อนนะครับ แต่ผมเช็คมาแล้วแหละมันเป็น F7 นะครับผมเบื้องต้นเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองเช็คโมเดลดูก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ F7 เราจะปลดแบบไม่แกะฝาหลังนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลนี้นะครับ CPH 1819 นะครับ Android 8 เวอร์ชัน A28 เวอร์ชันสูงแล้วนะครับ แต่ก่อนยังต้องคงแกะฝาหลังแล้วก็แตะ test point นะครับ สมัยก่อนโอเค แต่ว่ายุคนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ โอเค ปิดเครื่องลงให้สนิทเลยครับ เป็นแนวทางการปลดนะครับ ต่อมาก็เสียบ dongle เข้าไปแล้วนะครับ ผมจะใช้โปรแกรมนี้นะครับ Ultimate Multi Tool Qcify นะครับ ปิดเครื่องลงให้สนิทนะครับ ปิดเครื่องลงรอแล้ว เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ใช้เป็นเวอร์ชันสูงๆหน่อยนะครับ เวอร์ชันล่าสุดเลยก็ได้ เวลาไปโหลดมานะครับ มันจะมีเว็บของเขาอยู่นะครับ โปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมที่เขาให้โหลดฟรีนะครับ แต่เราต้องมี dongle มี smart card ถึงจะเปิดได้ โอเคเลือกไปที่ Tool เนี่ย FRP นะครับ จะปลดในโหมดนี้นะครับ Oppo Reset แล้วก็กด Reset Device Meta นะครับงั้นปลดใน Meta Mode จริงๆไปใช้ MRT ก็ได้นะครับ MRT เวอร์ชันสูงๆหน่อยนะครับ 3.95 ปลดใน Meta Mode นะครับ แต่ผมไปลอง MRT เวอร์ชัน3.92 มันไม่เด้งไป Meta นะครับ เลยมาลองใช้ตัวนี้ดู โอเค เราก็กดตัวนี้ไว้รอเลยนะครับ กด Reset Device ไว้รอเลย แล้วก็บวกลบแช่แล้วก็เสียบนะครับ ปล่อยบวกลบนะครับ มันจะต้องเด้งไป Meta Mode มาแล้ว Meta Mode พอเกิดว่าแฟดสมมติว่าเราแฟดไปแล้วสายมันหลุดนะครับ สายมันหลุดอย่างนี้ปุ๊บ มันจะไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าปลดใน Meta มันจะปลอดภัยอยู่ ถึงจะปลดในโหมดอื่นมันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่การ format ลง partition ใด partition หนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราจะออกจากจอเขียวทำไงกด 3 ปุ่มนะครับ แช่ไว้ เผื่อว่าในกรณีที่ท่านผู้ชมเจอนะครับ บางทีสายมันหลวมหรือว่าอะไร เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้มันก็นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง Reset อีกรอบนะครับ อันนี้ อ๋อ ผมลืมให้ดู คือเครื่องติดรหัสนะแน่นอนว่ารุ่นนี้มันเป็น Android 8 Android 9 มันจะ wipe data ไม่ได้นะครับ เครื่องจะถามรหัส พิมพ์ YES ได้ไหมบางเว้ย <laughs> ไม่ได้หรอกนะครับ YES ไม่ได้ คือมันจะ wipe data ไม่ได้นะครับนี่ wipe data แล้วถามรหัส F7 F9 A83 F5 นะครับ ยังคงต้องแบบนี้อยู่ แต่โชคดีหน่อยที่ไม่ต้องแกะฝาหลังแล้วนะครับ ทุกวันนี้ แต่มันมีข้อเสียโปรแกรมนี้มัน ไม่พูดดีกว่านะครับ โอเค ปิดเครื่องลงอีกรอบนะครับ เครื่องยังติดรหัสอยู่นะครับ อันนี้ผมทำให้เห็นว่าสมมติว่าสายเราหลุดหรือว่าแฟลชไปแล้วไฟมันดับนะครับ ไม่ต้องกลัวเครื่องเรามันจะไม่บิกไม่ดับนะครับ ไม่บิก โอเค กด Reset Device Meta อีกรอบ กดบวกลบแช่นะครับ แล้วก็เสียบเพิ่มเสียงลดเสียงที่ตัวเครื่อง แล้วก็เสียบ ปรับเข้าไป พอมัน detect แล้วปล่อยนะครับ ใช้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ สูงๆหน่อย เอา 3.8 ขึ้นมานะครับ มันถ้าเป็นเวอร์ชันต่ำๆนะครับ มันจะไม่มีเมนูนี้ เมนูนี้เขาอัปเดตมาใหม่นะครับ จอเขียวแล้วอยู่ใน Meta Mode อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม ผมก็แนะนำเป็นแนวทางเป็น guideline นะครับ อันนี้ท่านผู้ชมก็ไปซื้อ dongle มาทำตามเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวโปรแกรมนี้ผมจะสอนติดตั้งนะครับ เป็นคลิปแยก ไอตัวติดตั้งตัวนี้นะครับ UMT MTK นะครับ มันจะมีเว็บโหลดอยู่ เผื่อว่าท่านใดใช้นะครับจริงๆ dongle ตัวนี้มันคุ้มค่ามากนะ มันเปิดได้หลากหลายโปรแกรมมากนะครับ อันนี้มันเสร็จแล้วนะครับ พอมันเสร็จแล้วเราถอดสายได้เลยนี่ครับ ตัวเครื่องก็จะมีการ wipe Data อัตโนมัติ เหมือนเขายิงคำสั่งลงไปให้มัน wipe Data นะครับ ลงใน partition นะคิดว่านะครับ แต่มันไม่โชว์โค้ดนะครับ มันก็จะบอกแค่ว่า Reset Success แล้ว แต่เขาจะไม่โชว์โค้ดนะครับว่ายิงลง partition โอเค ต่อมา ผมจะว่าอะไรอ๋อเดี๋ยวอธิบายเรื่องโปรแกรมก่อนนะครับ โปรแกรมตัวนี้มันคุ้มค่าอยู่นะครับ มันเปิดได้หลายโปรแกรมมาก มันเปิดได้ยันมันแฟลชเครื่องซัมซุงก็ได้นะครับ มันจะมีแพ็กเกจแยกออกมาอีก ผมก็จำชื่อไม่ได้ มันแฟลชเครื่องซัมซุงได้ด้วย แล้วก็ มันปลดคลิกเดียวของ Samsung Android ต่ำๆได้นะครับ แต่ต้องเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งแล้วก็เปิด QC File แน่นอนครับ เปิดได้ทุกแพ็กเกจของ UMT นะครับ ยกเว้นว่า UMT MMC เปิดไม่ได้ ตัวนี้เปิดได้แล้วก็ NCK เปิดได้แล้วนะครับ ผมก็จำ detail ไม่ค่อยได้นะครับ ต้องมีเนื้องานมาจริงๆถึงจะจำได้ โอเคครับ พอเรารอมาสักพักนะครับ มันก็จะมาหน้านี้ มาหน้าเลือกภาษานะครับ เราก็เลือกไปได้เลย แต่ถ้าเรารีบนะครับ หรือว่าเครื่องติดล็อก Gmail โค้ดนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับดอกจันสี่เหลี่ยม 812 นะครับ สี่เหลี่ยม มันจะเป็นภาษาจีนนะครับ ถ้า 812 และ 813 เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนภาษานะครับ แล้วก็ส่งงานได้เลย เลือกไปที่ตัว A ตัวนี้นะครับปรับ อันนี้เป็นโซนตรงอันล่างนะครับ ภาษา โอเคครับสำหรับแนวทางการแก้รหัสหน้าจอ F7 ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ผมอาจจะ พูดเยอะหน่อยนะครับ เพื่อว่าอยากให้รายละเอียดในตัวคลิปมัน เต็มๆนะครับ ตัวนี้ จริงๆมันไปสามารถ